แล้วค่ำคืนที่ลึกลับที่สุดก็มาถึง ไอเดชกับพี่ขวัญนัดกันเพื่อเข้าไปยังป่าด้านหลังหมู่บ้าน ในขณะเดียวกันหลวงตาเข้มก็ทราบข่าวสารตามไปติดๆ ทางเดินในป่ามีเพียงไฟฉายและแสงจันทร์สลัว ควันหมอกหนาจนแทบไม่เห็นสิ่งใด ได้ยินเพียงเสียงใบไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า และเสียงหริ่งเรไรร้องโหยหวนเป็นจังหวะประสานกับเสียงลม หลังเดินลึกเข้าไปหลายกิโล ทั้งสามก็พบกับเนินดินที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมโดยรอบ บริเวณนั้นอากาศเย็นเฉียบจนขนลุก มีแอ่งน้ำขนาดไม่ใหญ่นัก แต่ผิวน้ำกลับนิ่งสนิทไร้ริ้วคลื่น แม้ลมจะพัด ไอเดชชี้ไปนี่แหละ บ่อซับปริศนาที่คนล่ำลือกัน พี่ขวัญจ้องมองผิวน้ำรู้สึกเหมือนมีกระแสพลังบางอย่างดึงดูด สะกดให้หัวใจเธอเต้นแรง ทันใดนั้น เสียงคาถาภาษาเขมรดังขึ้นมาจากอีกมุม โอมสัมปจิตติมนะปะ อ้ายเดชหันขวับไป เห็นหลวงตาเข้มกำลังบริกรรมพร้อมกวัดแกว่งไม้เท้า สัญลักษณ์อาถรรพ์ผุดเรืองขึ้นบนพื้นดินเป็นวงกลม ไม่ทันตั้งตัว ร่างของอ้ายเดชกระตุกเฮือก เขาสัมผัสได้ถึงพลังที่จู่โจมในจิต พยายามตั้งสมาธิบางส่วน เพื่อข่มอาการเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาบีบที่คอ พี่ขวัญรีบตวัดมือเรียกหุ่นพยนต์ออกมาเพื่อขัดขวางหลวงตาเข้ม หุ่นพยนต์วิ่งโซซัดโซเซเหมือนสัตว์ป่า ใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาเรืองแสงสีแดงก่ำ แสดงถึงพลังมืดที่ซ่อนอยู่ หลวงตาเข้มก็สำแดงอาคมอย่างดุดัน เขาท่องบทคาถาเรียกดวงวิญญาณทหารโบราณให้ลุกขึ้นจากหลุม สายลมหมุนพัดกรรโชกจนใบไม้ปลิวว่อน ดวงวิญญาณลอยอ้อยอิงมีรูปโครงร่าง สวมใส่ชุดโบราณ สิ่งเหล่านี้ต่างมุ่งหน้าไล่ตะครุบหุ่นพยนต์ของพี่ขวัญ พี่ขวัญก็ไม่ถอย มันพยายามฟาดฟันและจู่โจม แต่ก็ไม่อาจสัมผัสร่างวิญญาณได้โดยตรง มีแต่เขี้ยวเล็บอาคมที่เพิ่งปลุกเสกขึ้นมา จะทำให้วิญญาณบอบช้ำ ไอเดชตั้งสติรวบพลัง สวดคาถาเรียกพายกะมาสวมร่าง กำมือแน่นเพื่อส่งพลังให้วิญญาณเข้าควบคุมร่างกาย บัดนั้นร่างของเขา สั่นเทิ้มเปลี่ยนแปลงเป็นเงาเรืองสีน้ำเงิน มีเสียงกรีดร้องโหยหวนคล้ายทับซ้อนกันหลายเสียง ก่อนจะพุ่งเข้าใส่หลวงตาเข้ม หลวงตาเข้มจำต้องหยุดร่ายคาถาสั่งการวิญญาณทหาร หันมาใช้ไม้เท้าปักลงในดินเพื่อสร้างเกราะป้อง